หืม อะไรอ๋อมาแล้ว
Yeah ดีวะ
อ่ะวันนี้มันไปโรงเรียนนะคือตูนะไปโรงเรียน
โอมา
เพื่อนๆบอกว่าให้เล่นลิฟโทเปียหน่อย เล่นหน่อย พาสำรวจเมืองหน่อย
อืม
เอาแบบฮาฮาเลยจัดมาดีเบิ่มเบิ่มละนี่แหละ ได้ จัดไป บอกมันมันก็อยากบอกว่าให้แต่งเป็นผู้หญิงแต่เอาผมเป็นผู้ชาย
เฮ้ยอย่า
เราจะขยายตัวเป็นพี่แจ็ค
อ้า
พี่แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ อ่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราขอห้าชุดแบบ ไม่เอาอันนี้ ไม่มีอะไรดีขึ้นที่ว่า เหมาะกับตัวฉัน แป๊บหนึ่งนะ หาอันนี้ ไม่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 ผู้ชาย อันนี้
Just have a little drink, babe. Stay up and turn this.
บุคคลเสียงเฮีย มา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  นี่ อืม ถ้าอยากดูก็ไปเลย ซึ่ง ซึ่งเพื่อนมันบอกว่าอันรถอันนี้อันเร็วสุดแล้ว อันนี้เป็นร้านเสื้อผ้าตัดชุดแฟชั่น ถ้าใครไม่รู้ว่าทำไมลงแต่ลิฟต์ไม่ต้องงง เพราะบอกว่าไป แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเนี่ยมีแต่คนด่าผม คือเหมือนใน ติ๊กต็อก เลย อืม เฮ้นี่ไงร้านทำผม เหมือนผมเพิ่งเคยเห็นนะ เอาสีดำ เฮ้ย ใส่ตรงนี้จบ อะไรวะ เฮ้ย มันเนียนอยู่นะ ย้อมผมผมอย่างกับสีทอดน้ำมันทอด ลิ้นแหกแหกไปบางส่วน ร้านไอติม ทำไมไอติมน้อยจัง อันนี้ก็เป็น ร้าน ร้านเล่นเกม ร้านตู้เกมอะไรพวกนี้ อ่า ไอโรงพยาบาล ไอภูเขาอันนั้นคือ ภูเขามันเป็น พระธาตุดอยสุเทพปะวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ต้องใช่แหละ เพราะว่าไอยอดภูเขานั่นแหละ นี่ก็เป็นสถานีดับเพลิงที่เราเคยแอบอ้างมาเป็นสถานีดับเพลิงโดนยิงตายหาคาที่ ไม่น่าไปแอบอ้างเป็นเลย เฮ้ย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  คือตกใจนะ ไป อาเปียงอยู่นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ทำไมการปีนทำไมต้องขยับด้วยวะ นั่น ก็คือ เราขี่เฮลิคอปเตอร์ได้นะ ไม่เอาว่ะ เราจะไปขี่เครื่องบินกัน ขอขี่รถแป๊บด้วยความเสียงดัง ดังสนั่นดังก้องกินขี้ก็ไม่ได้ ว้าว อ้วกมาเต็มกูบาย ขอให้คุณบ้าเลยเหรอ นี่คือ จำได้มันอยู่แถวๆนี้นะ แป๊บนึง กินหนม ด้วยเล่นด้วย นี่ไงเครื่องบิน ขี้เกียจทัวร์เว้ย บินเอาดีกว่า อุ๊ย คือแขนหักตายแล้ว ไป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  นี่คือ นี่คือ เอาเอาเอา ไว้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 เกือบตายแล้ว นี่ก็คือเกาะที่มันเป็นถั่วเปีย นี่ เป็นชุมชน เป็นอะไรพวกนี้ ถ้าใครอยากเล่นก็พิมพ์คำว่า Livetopia โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยก็เหินฟ้ากินขี้เนิน อุ้ย สำหรับวันนี้อันนี้เป็นสวนสัตว์ ถ้าใครไม่รู้ว่าเข้ายังไงอะ ยังไงอะ สวนสัตว์ยังไง นายก็ต้องไปขึ้นอันนี้แล้วนายจะรู้เอง เพราะว่า ฉันขี้เกียจค่ะ เพื่อความบันเทิงฉันก็เลยต้องเข้าไปด้วย เอา เด้งออก เอาสรุปจะเด้งออกเด้งเขาเด้งออกเด้งเขาไม่ดีเลยนะ แบบนี้อ่ะ เออ อ่า อันนี้ก็เป็นไอ้แพนด้าเฮ ไม่ได้พูดคำว่าเฮ เขาไม่ได้หอหีบเป็น นี่น้องน่ารักมาก ขโมยดีกว่าฮะ มัน เขาห้ามเอาหมีแพนด้าไปเหรอ หรือว่ายังไง นี่ คือน้องว่ายน้ำน่ารัก น่ารักว่ะ เออเฮ้ออย่างกับนอนตายอ่ะ นี่ จับน้องไปเล่นอันนี้ อุ้ยน่ารักอ่ะ เอ็นดูน้องเกินไปแล้ว มันไม่ดีเลยถ้าเราเอ็นดูเกินไป เอ็นดูน้อยไปอย่างไร อ่า ก็คือ นี่ ไอ้คิงคองหัวโต นี่ก็เป็นกวางมูส ไม่ใช่วะ อ่า อันนี้ก็เป็น สิงโตเสือ หมี น่าจะอร่อยนะเนื้อหมีเนี่ย อ่า ยีราฟ เสือดาว แต่ไม่มีดาว มาลาย แต่ไม่มีลาย มาลาย ของที่ระลึกคืออะไรวะ นี่ ไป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  กลับโทเพียแล้ว คือไม่รู้นะว่ารถอันนี้มันช้า แต่คือน้องผมใช้นะ มันช้าจริง อันนี้ก็เป็นสวนสัตว์ ไอ้ธนาคาร ไอ้ศูนย์กีฬาโทเปีย ไอ้ห้างมอ อุ๊ย แล้วก็ไอ้สวนสนุกโง่ๆ แล้วก็ไอ้สวนสาธารณะ ซึ่งผมเป็นคนที่ขี้เกียจแต่ ผมก็ทำสนุก ถ้าอยากได้ก็พิมพ์คำว่า Livetopia แล้วก็กดเข้าไปแล้ว อยากรู้อะไรก็เล่นให้หมดเลย ไม่ใช่ว่าให้ฉันรีวิวอย่างเดียว สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย บ๊าย